ที่ห้องแกรนด์บอลรูมชั้น สี่ โรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่า ริมถนนสุขุมวิท กรุงเทพมหานคร นักธุรกิจและผู้ประกอบการ รวมถึงคณะทำงานและกลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบธุรกิจด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดการเกี่ยวกับระบบขยะมูลฝอยจากทุกส่วนภูมิภาคเอเชีย Innovation Networking Brainstorm Connection ไอ เอ็น บี ซี Global ได้จัดการประชุมภายใต้ชื่อรายการ Seven Waste Management and Waste to Energy Asia Summit สองพันยี่สิบสาม ร่วมเสวนากันเป็นจำนวนมาก โดยที่ประชุม นายอาบินาถ มาจี ซี อี โอ อี อี พี Group ในฐานะผู้บริหารระดับสูงระบบการจัดการบ่อขยะ บริษัท Eastern Energy Plus จำกัดในเขตพื้นที่ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับเกียรติรับเชิญเข้าร่วมเสวนา โดยขึ้นพูดบนเวทีถึงแนวทางการบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการอย่างเป็นระบบ รวมถึงได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้บริหารจากหลายบริษัท ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารจัดการขยะและการเปลี่ยนขยะเป็นพลังงาน ด้านนายอบินาถ มาจี ซี อี โอ อี อี พี Group ได้กล่าวว่า เป็นเวลากว่า สาม ปีมาแล้วที่ อี อี พี Group หรือกลุ่มบริษัท อี อี พี เปลี่ยนคณะผู้บริหารใหม่ยกชุด กลุ่มบริษัท อี อี พี ประกอบด้วย บริษัท Eastern Energy Plus จำกัด อี อี พี ซึ่งมีธุรกิจหลักคือให้บริการกำจัดขยะชุมชนในจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยวิธีการฝังกลบตามหลักวิศวกรรม โดยมีลานฝังกลบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไร่ อยู่ภายในพื้นที่ศูนย์การบริหารจัดการขยะชุมชนแบบครบวงจรในตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีขนาดพื้นที่รวม สามร้อยยี่สิบ ไร่ และมีบริษัทในเครืออีก สอง บริษัทดำเนินกิจการที่เกี่ยวเนื่องกัน คือบริษัทราชบุรี อี อี พี Renewable Energy จำกัด อาร์ อี อี พี ประกอบกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ที่ผลิตจากขยะชุมชนที่นำมาจากลานฝังกลบของบริษัท อี อี พี และบริษัทสมุทรปราการ Renewable Energy จำกัด เอช อาร์ อี ประกอบกิจการเก็บขยะชุมชนภายในท้องที่องค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ และเทศบาลเมืองปากน้ำสมุทรปราการ ทั้งบริษัท อาร์ อี อี พี และบริษัท เอช อาร์ อี มีสถานที่ทำการตั้งอยู่ในอาณาเขตพื้นที่ศูนย์บริหารจัดการขยะชุมชนแบบครบวงจรแพรกษาใหม่เช่นเดียวกัน นอกจากน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการควบคุมบรรเทาความรุนแรงของกลิ่นขยะอินทรีย์ที่บูดเน่าเหม็นอยู่บริเวณลานฝังกลบแล้ว น้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ยังถูกใช้ในการทำหน้าที่ตัวเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายของขยะประเภทเศษอาหาร ผัก ผลไม้ ใบไม้ และซากสัตว์ต่างๆ ให้เกิดการย่อยสลายเร็วยิ่งขึ้น และยังนำไปใช้ช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำในลำคลองสาธารณะต่างๆ ในเขตพื้นที่โดยรอบที่ตั้งศูนย์บริหารจัดขยะชุมชนแพรกษาใหม่อีกด้วย นายอาบินาถมาจีกล่าวต่อว่า บริษัทตั้งหน่วยผลิตน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม จากขยะชุมชนประเภทผักสด ขึ้นภายในพื้นที่ของบริษัท ทำหน้าที่ผลิตน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม สูตรต่างๆ ที่เหมาะสมกับสภาพการใช้งานบนลานฝังกลบ ทั้งในด้านการฉีดพรมเพื่อเร่งการย่อยสลายของอินทรีย์สารในขยะเปียกประเภทเศษอาหารหรือฟู้ดเวสต์ และด้านลดความรุนแรงของกลิ่นขยะที่ฟุ้งตามลมไปยังชุมชนตามพิกัดที่ได้รับแจ้งปัญหา นอกจากนี้ยังนำไปฉีดลงแหล่งน้ำคลองสาธารณะเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำเน่าเสียเป็นประจำทุกเดือน และยังสนับสนุนน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ฟรีแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในละแวกใกล้เคียงอีกด้วย
บ้าเราไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเลย สองจุดห้า ฟรี ครั้งแรกประเทศไทยรับ เอ ดี ไอ ดับเบิลยู ซี เอส อาร์ Industry รางวัล